นำเสนอข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานสปสช.หรือว่าสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติโดยแมวน้อย ณัฐวดี และหนุ่ม วรพงษ์ ทองดี จากช่องสมาคมสร้างงานสร้างอาชีพอิสระคนตาบอดไทย ฝากกดติดตามให้กำลังใจทางช่องของเราด้วยเปลี่ยนสิทธิรักษาพยาบาลจากประกันสังคมมาเป็นสิทธิบัตรทองหรือบัตร 30 บาทต้องทำอย่างไรกรณีที่ผู้ประกันตนลาออกจากงาน ว่างงาน และไม่ได้ส่งเงินสมทบประกันสังคมต่อตามมาตรา 39 สิทธิการคุ้มครองตามพระราชบัญญัติประกันสังคมจะคุ้มครองต่ออีก 6 เดือน หลังจากพ้นระยะเวลาคุ้มครอง 6 เดือนแล้ว ท่านสามารถลงทะเบียนสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สิทธิบัตรทองหรือบัตร 30 บาท กรณีที่ท่านยังไม่ได้ลงทะเบียน สปสช.ได้จัดระบบลงทะเบียนแทนให้กรณีบุคคลสิ้นสุดสิทธิการรักษาพยาบาลอื่นที่รัฐจัดให้ เช่น สวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการต่อรัฐวิสาหกิจ หรือสิ้นสุดสิทธิประกันสังคม เป็นต้น ทั้งนี้ภายหลัง ท่านสามารถเปลี่ยนหน่วยบริการประจำสถานพยาบาล ได้ปีละไม่เกิน 4 ครั้ง โดยตรวจสอบรายชื่อหน่วยบริการประจำได้ที่เลือกพื้นที่กรุงเทพมหานคร หรือพื้นที่ต่างจังหวัด โดยระบุเลือกตามพื้นที่พักอาศัยจริงลงทะเบียนออนไลน์ด้วยตนเอง 2 ช่องทาง 1 แอปพัก 1 แอปพลิเคชันสปสช. ดาวน์โหลดแอป คำว่าสปสช.ได้ทั้งระบบ Android และ iOS เลือกเมนูเปลี่ยนหน่วยบริการด้วยตนเอง 2 Line OA สปสช. แอดไลน์สปสช.พิมพ์ค้นหา Line ID NHSO เลือกเมนู เปลี่ยนหน่วยบริการด้วยตนเอง หรือติดต่อด้วยตนเอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพ.สตางค์โรงพยาบาลรัฐใกล้บ้าน วันและเวลาราชการ กรุงเทพมหานครสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ชั้น 2 อาคารบี ทิศตะวันตก ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ถนนแจ้งวัฒนะ กรุงเทพ หรือโทรสายด่วนสปสช. 1330 เฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานคร การใช้สิทธิเข้ารับบริการ 1 ติดต่อที่หน่วยบริการปฐมภูมิต่อหน่วยบริการประจำของผู้มีสิทธิบัตรทอง กรณีเกินศักยภาพจะส่งตัวไปหน่วยบริการที่รับส่งต่อ 2 แจ้งความจำนงใช้สิทธิบัตรทองก่อนรับบริการ 3 แสดงบัตรประจำตัวประชาชนสอบถามเพิ่มเติมโทรสายด่วนสปสช.
1330 ตลอด 24 ชั่วโมง โทรฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย LINE สปสช พิมพ์ LINE ID NHSO หรือคลิก Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ LINE Traffy Fondue เป็นเพื่อนใน LINE ค้นหา ID Traffy Fondue หรือคลิก LINE สปสช พิมพ์ LINE ID NHSO หรือคลิก Facebook สำนักงาน Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ LINE Traffy Fondue เป็นเพื่อนใน LINE ค้นหา ID Traffy Fondue หรือคลิก โปรดติดตามสาระดีๆ คลิปใหม่ๆ ในตอนต่อไป ด้วยความขอบคุณ จากสมาคมสร้างงานสร้างอาชีพอิสระคนตาบอดไทย